สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะชวนทุกคนครับมาสำรวจบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวเราครับ วันนี้มีคำถามนำครับอยู่หนึ่งคำถามก็คือว่าเราสามารถกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะที่อยู่ข้างหน้านี้ได้หรือไม่ครับ เราจะสำรวจตัวเราเองนะครับผ่านการวาดลายเส้นนะครับ ลายเส้นที่เราจะวาดเนี่ยนะครับเป็นศิลปะเฉพาะตัวเลยครับที่เรียกว่า Celtic Knot นะครับอ่าวันนี้เราจะเริ่มต้นจากการวาดแบบง่ายๆครับ แรกสุดครับ ผมจะชวนให้ทุกคนใช้ดินสอนะครับ ร่างขึ้นมาก่อนครับ ทีแรกเกิดจากการกำหนดจุดก่อนก็ได้ครับ สี่ จุดครับ และหลังจากนั้นก็ค่อยๆลากเส้นเชื่อมนะครับ ไม่ตรงไม่เป็นไรครับ ค่อยๆกลับมาอยู่กับเส้นที่อยู่ข้างหน้า ค่อยๆตามเส้นไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆสำรวจดูใจเราด้วยครับว่าเป็นอย่างไรกับการลากเส้นนี้นะครับ จากนั้นชวนให้แบ่งครึ่งครับแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการแบ่งครึ่งแบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เราจะได้ทั้งหมดสี่ช่องนะครับ จากนั้นผมจะชวนให้ทุกคนครับ วาดวงกลมตรงกลางเนี้ยหนึ่งวงกลมครับ และวาดวงกลมที่สองฝั่งนี้นะครับ และวงกลมที่สาม แล้วก็วงกลมที่สี่ และวงกลมที่ห้า ลักษณะแบบนี้ครับ จากนั้นครับ ระหว่างกึ่งกลางวงกลมตรงนี้ครับ ผมจะชวนให้วาดวงกลมแบบนี้อีกหนึ่งครับ ทำเช่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ จนเรานะครับได้รูปร่างนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ได้วงกลมนะครับที่วางไว้รอบๆเส้นแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับผมจะชวนให้ทุกคนใช้ดินสอลากเส้นตรงนี้ลงมาครับ สังเกตนะครับ เอาดินสอลากเส้นนี้ลงมา ฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับ เอาดินสอลากเส้นลงมาครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วหยุดก่อนเลยครับ ในขั้นต่อไปครับ ผมจะชวนให้ทุกคน ลากเส้นดินสอขึ้นไปแบบนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกันนะครับ ลากเส้นดินสอออกมาแบบนี้ และค่อยๆลากเส้นดินสอออกมาแบบนี้ครับ ค่อยๆตามเส้นที่อยู่ข้างหน้าครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ค่อยๆลากเส้นขึ้นมาแบบนี้ครับ เราเห็นจุดมุมตรงนี้นะครับ เราจะลากเส้นนะครับ โค้งจุดมุมนะครับ เพื่อมาต่อกันครับ กับลายเส้นนี้ครับ เอียงกระดาษนะครับ และลากเส้นขึ้นมา ต่อกันแบบนี้ครับ ค่อยๆเอียงกระดาษ และต่อเส้นนะครับ แบบนี้ครับ ค่อยๆเอียงกระดาษ แล้วก็ต่อเส้น แบบนี้ครับ เราจะได้ลายเส้นแบบนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นครับ ขั้นต่อไปเราจะเอาปากกานะครับ ตัดเส้นมาครับ แล้วก็ทำการลงลายเส้นจริงแล้วครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมจะเริ่มลงลายเส้นที่เป็นขอบข้างหน้านี้ก่อนครับ ค่อยๆตามเส้นไปนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ข้างในนี้นะครับ เราจะเชื่อมเส้นแบบนี้นะ และตรงนี้ครับ ผมจะทำเส้นโค้งครับ แบบนี้ไว้ครับ เอียงกระดาษนะครับ แล้วก็ค่อยๆตามเส้นไปครับ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ และตามเส้นไปนะครับ ตรงนี้ เป็นแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ ค่อยๆตามเส้นไปช้าๆ และสุดท้ายครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเสร็จสรรพนะครับ เราจะทำการ ลบนะครับ เส้นร่างออกครับ และหลังจากนั้นเราจะเชื่อมเส้นนะครับ ให้สนิทกันอีกครั้งหนึ่งครับ ค่อยๆดูเชื่อมเส้นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นอันเสร็จสรรพครับ กับการวาดลายเส้นแบบ Celtic Knot ครับ อันนี้เป็นการวาดแบบพื้นฐานง่ายๆนะครับ ที่ใช้ช่องประมาณสี่ช่องครับ ค่อยๆกลับมาสำรวจแล้วก็ดูตัวเราเองนะครับว่าเราเองนั้นนะครับ กลับมาอยู่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันขณะข้างหน้าได้หรือไม่ผ่านการลงมือทำการวาดเส้นนะครับ หวังว่าทุกคนคงสนุกกับลายเส้นนี้ครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เราจะค่อยๆมาวาดลายเส้นที่มันยากและซับซ้อนมากขึ้นนะครับ กับซีรีส์ Celtic Knot นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันครับ